ใส่หนูพี่น้อง หนูผูกไงครับ
หนูตัวใหญ่มาก
<laughs> หนูผูกไง ผู้ที่ทำการย่างหนูอยู่ขณะนี้ก็คือน้องฝนครับที่ย่างหนูซูมูกิน
หนูตัวเริ่มหนูอันนี้หนูห้าห้ากิโล
<laughs> หนูหากิโล
เคยเห็นไหมทุกคน นี่คือหนู
<laughs> โอ้เป็นแต่แสบขนาดเลย
หนูช้าง หนูช้างนะจ๊ะ
อันนี้มันเป็นกระเพาะไว้ล่ะนี่กระเพาะวะ
เมนกระเพาะกระเพาะหนู
อืม อ๋อหนู
โอ้ยน่ะ
<laughs> พี่น้องครับ มื้อนี้ย่างหมูนะครับย่างหมู เป็นหมูหมูปลา บนหมูปลาดอกหมู หมูจี้น้อยหมูไทยนะครับ อืม สิถึง ย่างถึงลาบเนื่องในงานนี่หยัง เนื่องในงานนี่หยังนี่ล่ะมื้อนี้
งานฉลองเพลง
งานฉลองเพลง
เชียร์ดอมเชียร์ดอม
อ่า
เชียร์เชียร์ดอมพวกนั้น
เออ เออเสียดอมพนมาให้
เออเพลงพ้นครบรอบจากเท่าไหร่ก็
เออ จักแสนวิวดอก
สามสามสามร้อย
สาม สามแสนสี่แสนวิวป่ะ
สี่แสนวิว
เพลงหยัง
เพลงอัน
อืม
มักผู้บาโออันนึง
เออ
มักอันนี้ก็
มักสาวสมหน่อยป่ะยังป่ะ
น้องลืมว่ะ
เออเอาเอาเป็นว่าเพิ่นเอาหมูมาให้
อืม
เพิ่นอยู่สกลนครครับพี่น้องเพิ่นเอาหมูมาให้
มันฉลอง
อืมฉลองยอดวิว สูงเพลงเพิ่น อ่าแต่มื้อนี้กะ
มักแม่เซียวใช่ป่ะน่าจะแม่
เออ
เพลงมักแม่เซียว
อืมแต่ว่ามื้อนี้กะ มีการปล่อยเพลงของ สายันบรรลุงออกไปที่กันครับพี่น้องครับอืม อย่าลืมเข้าไปเบิ่งอยู่ช่องสายันบรรรุ่งนะครับเพลงอ่า ข้อแข็ง
ฮะ
ข้อแข็ง
โอเค
เออข้อแข็ง อืม ซึ่งกะ เป็นบทเพลงเกี่ยวกับ ผู้ชาย ที่มีอายุแล้วว่าไงเฒ่าแล้วได้เมีย สาวสำน้อย ปัจที่นี่บ่มีแห้ง ปุกบ่มีแห้งปั๊มเขาได้ก็เลยอาศัยกระชายดำ <laughs> เป็นกระชายดำ
โฆษณา โฆษณากาแฟก่อน
เออว่ามันเออเป็นไงเป็นกาแฟอาศัยกาแฟครับเออกาแฟมีชัยของโชคมีชัย อ่า เป็นยังคือต้องขูดไปเรื่อย
อัน มันมันจะดำนะจ๊ะ
เออ
แต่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 เฮ้
เมื่อนั้นน้องฝนพาอาจารย์คมไปเที่ยวฝั่งลาวนะครับไป จีบสาวลาวสองคนชื่อน้องหน่อยกับน้องไม้ อ่า ข้าเจ้าข้าเจ้าอัธยาศัยดีเนาะเบามวนเนาะอีหล่า
แต่ว่า ถ้ามีโอกาสจะพาลุงไปอีกอยู่
เออมีโอกาสพาลุงไปอีกใช่ปะ
ไปบ่อย
ไป ไปน้ำเพื่อนมือนั่นครับพี่น้องครับต้องแนมส่วนเฮ้ยนางนี่มันยางแล้วแต่ปานว่ากูเคยมาเนาะดอก มันก็เคยไปดอกพี่น้องแต่ว่ามันไม่ได้ไปโดนแล้วครับ ไม่เอาไปมาถือปรับปะที่นี่
เอ้าไปยังจะบ่ไปไว้กินกาแฟแล้วทายดีเนาะ
เออ
ลุงไทยนี่แล้วไปนึกว่าหลานจะไปจำอยู่เข้าห้องน้ำจ้ะบ่กล้าบอกเพิ่นยันเพิ่นว่าให้
เออ
ไปห้องน้ำ
ว่าแต่เพิ่นเข้าห้องน้ำครับ ผมถือตำรวจเอื้อนไปหา เพิ่นบอกว่ามีใบโควิดบ่พะนะ
อืม
ก็เลยว่าบ่มีแล้วมีอยู่บ่ได้เอามานำโอ้ยอ้ายเสียร้อยหนึ่งเลยบ่พะนะวะ
ร้านอยู่ อืมร้านอยู่หน้าห้องน้ำก็บอกขี่มาไว้ขี่มาไว้สัตว์เฮ็ดหยังแล้วนึกว่าไฟฟ้าดูดนึกว่า
เออ เออ
งูโอ้นึกว่าหมาไล่ลุงออกมา
บ่แล้ว
เสีย
เสีย
ค่าโควิดให้เดียว
เสียค่าโควิดร้อยบาท เพิ่นนี่ก็จมมุมๆมาที่นี่ จม
จงตัวไปคนไปบ่หลายบ่เสียเนาะ
เออ
เห็นคนรอไปแล้วเสีย
เออเห็นคนรอไปเสียสิเข้าใจว่าคนรอมีเงินใส่บู
แม่นี่ดอก
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามผู้หญิงคนนั้นกันลุงกับยาไปห้องน้ำไปถามไอ้ผู้อยู่ห้องน้ำบ้านไอ้สาวนั่นยาออกมาไปยังยังจ้าพะนะออกมาปรับเลยบอกหลานสาวไปถามไปคุยเบิงหัดบอกถึงว่าใบโควิดนี่ลุงนี่นะได้หลายที่สุดประเภทใบรับรองการ ติดโรคโควิดเนี่ย เพราะลุงแชมป์ติดโควิดมาหลายเทียแล้ว จนได้ใบประกาศเต็มอากลากแล้ว
ลุงอันคีบไปเสร็จแล้วลุงเอาอันเดียให้นะ
อันชีพนะครับตอน
มันตัวสีเขียวนะ
สีเขียวเอา อืม
ใส่ลุงนั่นแหละ
เอา
เห็นว่ากระไดใส่เด้
เอาเอา ตอนนี้เขาจะจะปีนนะครับ อ่าฟังทางปุ่นเขาจะว่าปีนนั่นว่า ไทยเขาสิว่าพริก
พริก
อืม บ่ได้ย่างบ่แมันย่างซี่โครงผัวเด้อพี่น้องย่างย่างซี่โครงหมู
ไทยร้อยเอ็ดจะ
เอาพริกพริกไหวปะ
ก็ ไม่คือตัวอีหลีว่ะ
เออ
พริกมันก็ใหม่แต่ทางนั้นน่ะ
อืม
เออเอา เออนี่ ไอ
เดี๋ยวเราจะต้องกราด
เอา อืม พริกพี่น้องพริกอืม
มันไม่
เออมันไม่
ใหม่ก็เอาออกจ้ะ
ขับมันใหม่แต่เก่าๆออกมันมากรอบ เออทั้งไรเป็นสั้นละครับอืม
โอ้ย
ปีนกลับไปกลับมาหันกับมันก็จะใหม่ตึม
ประขานคนละเอ็ด
แล้วบัดที่นี่ อาสามีเธอไปไหน
ไม่รู้นะ
สามีเธอน่ะ
นี่มา
ชื่ออะไรนะ
จะลืมซื้อกันด้วย
ลืมสื่อลืมสื่อพี่น้องครับ
เอาถ้าเอานี่ออกนะลุงเนาะ
เฮ้ย
เอานี่ออกอ่ะ
ไว้อันมันเจ็บเอา
มันจะว่า
เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญมาเบิ่งครับ อันนี้ไอ้มันวานเสียวนี่ออกคนนะ
มันสีย่างตัวนี้
เอาเอาเอาหนังนี่ไหม เอาหนังมาเสียวหนังออก
มันก็ต้องปาดกินไปน้ำ
เออปาดจินมาน้ำนี่ล่ะมิฉะนั้นมึงปาดมาเดี๋ยวลุงจะชิมเอง
เดี๋ยว ให้มันชิม
<laughs> เออไปเอามีดมาครับมีดมานะ
ชิม
เออนั่นเดี๋ยวมีดนะมึงเนี่ยปาดมา
อือหือ
ซิม ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิลองซิมเบิ้งปาดมาจะหน่อย
เออเนาะ
ปาดนี่ อืม นี่เดี๋ยวซิมมันกันอืม อืม
อร่อยมาก
อืมอืมอืม
กรอบ
ครับแล้ว พี่น้องครับคลิปนี้เสียไว้สักนิดละ พอกันคลิปหน้ากันแล้วกันมากินย่างย่างหนูใหญ่น้ำกันนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเสียดอมหลายๆที่อุตส่าห์เอาหมูมาฝากไปแล้วพอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขก้นความเก็บยาสไดความไข่ยาเสมีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน
หายอดยูทูบหลายๆเด้อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนเอาขอให้ยอดวิวของเพลง ขึ้นหลายๆเด้อเสียดอมเอ้ย
ไม่มากไม่เที่ยว